อยากใช้อยู่ไหม ฮะไปถอย เอา เอาของใครไปเอาของใครไป
เอ้ยเดี๋ยวมีอีกอันวะ
มันมีทุกอันเลยเจ๊
โอ้โห
เดี๋ยวเพิ่งเดินเข้ามา
เฮ้ยมีอีกเหรอเนี่ยมึงเอาใส่ไปกี่อันเนี่ย
อย่าแข็งอ่ะ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูทางให้
ว่ะ
มีคนอยู่บนบ้านเหรอ
ดู
แน่ใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยโต๊ะสามโต๊ะสามได้อยู่
เดี๋ยวผมลองระเบิดตรงนี้ดู
เดี๋ยวประตูนะ เดี๋ยวผมเอาประตูนอกก่อน
โอเคโอเค เอ้ยแม็กดูรอบๆหน่อยนะโอ้บ้านมันใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย
เฮ้ย
มีคนเหรอ
โดน ไม่ป้อมปืน
มาพังเตียงก่อนมาพังเตียงก่อนมันเรียกป้อมปืนเตียงนี้ ไปพังเตียงพังเตียง เนี่ยเอาค้อนทุบเลยเนี่ยตรงเนี้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไปเจ๊ไปขึ้นไป
ได้แล้วเหรอ
อ่ะเหยียบผมเหยียบผมไปเออ
ไม่มันเอาบิวมาไหนวะเจ๊เอาบิวชั้นบนหรือเปล่าวะ
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
นั่งเลยไง
เอ้ยมันเอาบิวชั้นบนออกกันออกกัน
ไปเดี๋ยวอาร์ตพี่ไปก่อนเพิ่งจะไปตี
มีบันไดไหมเจ๊เอาแปะตรงนี้หน่อยบันไดแปะ
ไปตรงไหน
เนี่ยตรงนี้
โอเค เดี๋ยว
ไม่ตรงนี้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 
เดี๋ยว
ตรงนั้นแหละแหละตรงนั้น
แม็กอยู่ไหนแม็ก
สวย มาพี่นี่มา
ไปคนนี้ไปคนนี้ไปเอ็ม
ขึ้นไม่ได้ ได้ละได้ละ ตรงนี้มันมีสองมีประตูเดียวแปะ ออกเรือออกเรือ
ให้คนนี้ไปแปะบ้าง
แปะเลยแปะเลยแปะเลย
ได้ ขึ้นยากขึ้นยาก ห้องบันไดพังเจ๊ฟังไหม
แล้วอ่ะแม็กพี่ขอบันไดหน่อย
ฮะ
ขอบันไดหน่อย
โอ้ตกใจหมดเลย
ไปดูหน้าบ้านพี่
ใช่
มาหน้าบ้านมาหน้าบ้าน
เออบันไดพี่หมดแล้วอ่ะ
ตรงเนี้ยแปะเลยแปะตะปูสักอันเนี่ยตรงเนี้ยแปะเลยพี่แปะเลย
แล้วแม็กจะโยนมาให้พี่ยังไงวะเนี่ยแม็กอยู่บ้านไม้เนี่ย
ถอยถอยถอย น่าจะมีของนะ
เสียงใครวะ
พี่แม็กหรือเปล่าดู
เอ้ย ใช่แม็กอยู่บ้านไม้
ในนี้มันมีตู้บิวอีกหนึ่งแม็กมาระเบิดตู้บิวตู้นี้นะ
เออระเบิดเลยระเบิดให้หมดเลย คนนี้ดูดูคนดู
เขื่อนสับ
แม็กดูคนด้วยนะแม็ก
แถวนี้
อย่ามัวแต่ระเบิดเลย ดูรอบๆหน่อย
ปึ๊บป้อมปืนไหม แบตเตอรี่เฮ้ยป้อมปืนป้อมปืน
ยิงได้ไหม
เดี๋ยวผมยิง ป้อมปืนไม่มีไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้า
ไฟฟ้าหมด
ใช่เฮ้ยมันไม่ฟังว่ะ พังหน่อยพังหน่อย พังไปแล้วไป
17%
สวย
สวย
ไปเก็บอะไรเก็บได้เก็บ เฮ้ยมันเทคไอ้นี่ไว้เดี๋ยวนะ ปุ๊บทิ้งเลยพี่นิก เดี๋ยวเราออกก่อนออกก่อน ถอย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 
แม็กส่งดูที่บ้านพี่ด้วยนะ
ไปกันแม่งด้วย
อุ้ย
เดี๋ยวมาออกันหน้าบ้านเดี๋ยวก็ตาย
ทำอะไรกันอ่ะ
ใครต้อง
เฮ้ย
อุ้ย
ใครก็ได้ต้องดู
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ถ้าผมตายถ้าผมตาย
โอ้ปวกแทะบ้านเลยวะ
มีคนระเบิดแล้วก็ไปเอาเด็
แล้วว่ามันอยู่ละแวกนี้แหละมันอยู่ไม่ไกลแถวนี้หรอก
โอ้โหดูเดี๋ยวเจ๊เห็นหลังนี้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหลัง ตอนนี้หาเหล็กกัน เหล็กมีที่ไหน
แต่ข้างบนไม่มีอะไรไอ้ข้างบนมันไม่มีอะไรแล้วเหรอ
เอาชุดใครเนี่ย อ่ะชุดใครก็เก็บของ
เดี๋ยวผมหาเหล็กกัน โอ้โหมึงเอาของจากบ้านกูมา ให้หมดเลยนั่นเนี่ยเจ๊
เออเดี๋ยวแล้ว เอ้าเอ้า จิบหายแล้วเมาส์กู
เอ้า เอ้า เอ้าโอ้โหตรงนี้ของเพียบเลยนะ
เอ้ย
นี่ มันมีเสียงระเบิดตลอดเลยนะ
ระเบิดอะไรวะ
ไอ้เขาระเบิดรถถัง
คุณจะเอา
เหล็ก
ถ้า
มาเฮ้ย
ไม่เอาเหรอเจ๊
คุณจะ
ตรงนี้ใกล้ใกล้ร้านค้านี่
เอาไปซ่อมรถอ่ะ
ตรงนี้ใกล้ ตรงนี้ใกล้บอเทอร์มาร์ทมันมีคนระเบิดรถมีคนระเบิดรถ
เอาเอ้ยโยนเอกเหล็กทิ้งออกมาเลยมึงไม่ต้องนี้แล้ว
อะไรนะใครพูดอะไรวะเมื่อกี้
ไปไปไปเจ๊มีเหล็กไหมเจ๊เอาเหล็กมาไหม
เจ้ามา
เหล็กเหล็ก
ไป
เหล็กไฮไม่เอาเหรอเจ๊
ผมพาไปบุ้มหลัง ไม่ใช่เหล็กธรรมดาจะซ่อมรถ
เอ้ยเดี๋ยวใครมาเดี๋ยวผมครับที่นอนให้4 อัน
หลงแม่งทุกอย่างไม่ต้องเรียก แต่ไม่มีเหล็กอะได้เหล็ก ไปเรากลับไปดูหลังนั้นก่อนไป
ฮะ
กลับไปดูหลังนั้นก่อนไป อยากใช้อยู่ไหม ฮะไปถอย เอา เอาของใครไปเอาของใครไป
เอ้ยเดี๋ยวมีอีกอันป่ะ
มันมีทุกอันเลยเจ๊
โอ้โห
เดี๋ยวเพิ่งเดินเข้ามา
เฮ้ยมีอีกเหรอเนี่ยมึงเอาใส่ไปกี่อันเนี่ย
กูแค้นมาก
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูทางให้
กูแค้นจัดๆเลยเจ๊ เก็บเลยโอ้โห
หาแค่ดูโอ้ยประตูเหล็กโคตรเยอะเลยสัส
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยบ้องเก็บลูกบ้องดิ
แป๊บเดียวนะมาเก็บไม่ทำเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
ดูอ่ะ โอ้ยโลเกตเพียบเลยเอ้ยเดี๋ยวอันนี้มันไปเก็บโลเกตบ้านกูนี่
เออโลเกตเราใช่ไหม
ไอหมอนี่เหรอ เนี่ย พวกของพวกเนี้ยของผมของบ้านผมหมดเลยเนี่ย ป้อมปืน3-4ป้อมเนี่ย ถ้าเหลือแค่นี้ของบ้านผม กังหันลม เนี่ยไอ้แท่งปั๊มน้ำก็บ้านผม
ใครก็ได้เก็บบ้องปืนไปหน่อย
แบตเตอรี่ก็บ้านผม มามึงเอาดิ โต๊ะทรงโต๊ะสารบ้านกูหมด อู้เหล็กไฮ โอ้ my god
เฮ้ยใครจะเอาบันไดอีกมั้งเนี่ย
เนี่ยเหล็กไฮเนี่ยพี่นิกที่เห็นไหมเยอะๆของผมหมดเลย
ลากทิ้งเลยลากทิ้งเลยลาก
เหรอเอาเลย
เอาทิ้งพื้นหมดเลยเก็บไปให้หมดเหล็กไฮลากทิ้งพื้นหมดเลย
บ้องเบิ้งไม่เอาก็นี่ ทิ้งไป
ต้องเบิ้งแล้วแต่จะเอาไม่เอา อะไร
พวกเฮ้ยคอร์สอะไรเนี่ยอ๋อ
พอสร้างร่างอะไรคนละลายเฉย
หมด แม็ก
อะ
มานี่หลับในอีกแล้ว
ทำอะไรกัน เอากำลังดูของ
เฮ้ย
ทำอะไรกันแบบตุ้มตามตุ้มตาม
มีศพคนข้างในด้วย มีศพ
ฮะ
ใครอะ
คนข้างในด้วย ห้องบิวกันเนี่ย เจ๊ห้องบิว
ไปดูชื่อดิ
บิวพังมาแล้ว
ชื่ออะไร
เนี่ย เจ๊ดูของในบิว ดู scav ดู scav ของกูหมดเลยเนี่ย
โอ้โหดูชุดแดงอยู่ดู
scav เนี่ย
เอา scav ไปด้วยเอา
ชุดแดง
scav ไปด้วย
ดู scav เนี่ยของกูหมดเลย
scav ของพวกเรานี่เจ๊
เนี่ยของพวกเราหมดเลยเนี่ย
เหรอ
เออ
นี่โอ้โหมันดูมันเอามา
เออไอเนี่ยแหละไอเนี่ยแหละ
เออ
เนี่ยกูจำชื่อได้นะไอ้หมอนี่
ปืน 100 นัดแรงไหม
ฆ่าผมอะ เว้ย
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละที่เรามาเอาของเราอะ
ไอ้นี่แหละที่มันฆ่าผมจำได้ แต่บันนี่ WP ตรงบ้านริมชายหาดผมอะแล้วของผมหายหมดไอ้นี่เลย
โอ้นี่ปืนเพียบเนี่ย
เรา
snipe ไม่มีใครเอาเหรอ
ตรงไหนเจ๊
โอ้โห
เนี่ย snipe เนี่ยกระเป๋าใบนี้เนี่ย snipe เพียบเลย
ขอ
ไหนอะ
ดูลูกกระสุนดิกระสุน
ของคืน มีเหล็กไฮแต่แปลกนะมันไม่อัพบ้านเป็นเหล็กไฮ
ไหน
แปลกนะ เหล็กไฮแต่ไม่อัพบ้านเป็นเหล็กไฮ
แม่งฟูแล้วว่ะ
ผมว่าของบ้านพวกเจ๊อยู่กับไอ้หมอนี่หมดเลย
เออใช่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 
อาจจะใช่
เพราะว่า ดูทรง scav มันจะฟาร์ม
อุ้ยเดี๋ยว
ได้ไม่เยอะ
ปืน
ไม่
24ว่ะ M24
M24 ของผม
หมดเลย
เนี่ยพวก M2 M24 อะไรก็บอกเจ๊จากป้อมปืนบ้านริมชายหาดผมหมดเลยนะเนี่ย
ใครจะเอา scav เอาลากไปเลย
โอเค
มันจะกลับมาทาละลายไหมเนี่ย
ไม่ทันบอกเลย
นี่
กลับมามันคงร้องอ่ะไอ้เหี้ยบ้านกู
<laughs>
อะไรเนี่ย
ไม่แตกก็แปลกอะ
โอ้ดูมันเก็บชุดนี่ดิ
เอาทิ้งให้หมดเลยเก็บไม่พอเราทิ้งไปเลยมันเดี๋ยวมันก็หา
บอกอะไรเฮ้ยเหี้ยบ้านกู
โอ้ ใช่ผมว่าเขาน่าจะไปเก็บของที่บ้านเราแหละคนนี้เขาชื่ออะไรเนี่ย เพราะว่าไอเนี่ยคือกล่องที่เขาไปวางอ่ะผมว่าเขา
เจ๊บันไดเอาทิ้งเหรอ
เออไม่รู้อันไหนแล้วบันไดอ่ะลองหา
มันผมก็ไม่เอาแล้วนะบันไดผมทิ้งไป
เจ๊ส่วนหนึ่งอ่ะส่วนน้อยๆของบ้านเจ๊ไว้เหล็กไฮ
โอ้ยอันนี้มันของบ้านกูทั้งนั้นเลย
ของผมหมดเลย ใช่เจ๊เหล็กไฮของผมหมดเลย
เราต้องเอาโอ้โหงั้นเราก็ปล้นคนถูกไปดิ
แต่จะจับก็ปืน
ฮะ
ไม่เรามาทวงของคืนเถอะเจ๊
เออเรามาปล้นคนถูก เพราะว่ามันเอาของเราไปเออ
อ๋อนี่ไงเขาเอาของบ้านเราจริงด้วย
ดูจากสแคปก็รู้แล้วเจ๊
ไป